กิจกรรมนี้นะคะ การประชุมเครือข่ายชาและกาแฟแห่งประเทศไทย 2566 งานเชียงรายเมืองชากาแฟประจำปี 2566 นะคะ Tea and Coffee Festival 2023 นะคะ เราจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ 2 วันนะคะ วันที่ 6 และ 7 กรกฎาคมนี้ค่ะใครที่สนใจสามารถมาเข้าร่วมงานนี้ได้เลยนะคะ นอกเหนือจากว่าคุณจะได้จิบชาและกาแฟ ซึ่งเป็นของดีและก็เป็นสินค้า GI ของเชียงรายแล้ว งานนี้นะคะเรามีเวิร์กช็อปนะคะกิจกรรมหลากหลายมากๆ ทั้งเรื่องของการทำถุงหอมนะคะจากชานะคะ หรือว่าการนำผลิตภัณฑ์นะคะของกาแฟมาต่อยอดนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว นอกเหนือจากผลิตภัณฑ์จากกาแฟแล้วงานนี้นะคะ เรามีเรื่องของกาแฟตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำค่ะหลายคนที่อยากจะรู้จักสายพันธุ์ของกาแฟที่ปลูกในเชียงรายนะคะ เราก็จะมีนิทรรศการกาแฟนะคะ โดยมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงสถาบันชาและกาแฟนะคะท่านก็สามารถติดตามข้อมูลได้เลยค่ะ งานนี้เรียกว่าเต็มอิ่มเรื่องของชาและกาแฟอย่างแน่นอนนะคะห้ามพลาด 2 วันนี้นะคะมาได้เลยที่มฟลนะคะ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ